ครับจับยังไงด้วย
ขึ้นได้เหรอวะเนี่ย
ผลสอบอ่ะเขาออกมาแล้วแต่อยู่ในร้านในในร้าน
เหรอ
เพื่อนหนูบอก เนฟบอก แม่รอยักษ์
ฮะ
รอยักษ์รอยักษ์
อ่ะ กระทง ซื้อไว้แล้วก็เอามาเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะถือไว้ก่อน นะครับรออีกประมาณยี่สิบนาที เดี๋ยวเราก็ จะนำถวายกระทง ครับก็ขออภัยด้วยนะครับใน ในวันนี้เราก็จะนำถวายหลวงพ่อ ถวายหลวงพ่ออินทร์
ครับงานครับงานฟ้าทั้งหลาย
นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา นะครับของวัดตะพวง
จัดแถว ลอยกระทงมานี่เลย
ที่เรานับถือกันมาตั้งแต่นมนาน เกิดมาก็เห็นแต่แท่นอยู่ที่นี่แล้วนะครับ กำเนิดเกิดอยู่ที่วัดตะพวงของเรานะครับ
ไม่เป็นไรหรอกมองเห็นเราแล้วอ่ะ คนดูไม่ดู